เรื่อง สุดท้ายที่กรุงเทพ ตอนนี้น้ำค้างครับได้นำรถ สวนทางมาพบกับเจ้า นี่ครับกระเด็นกระดอนเลยครับ นี่น้ำค้างกระเด็นไปติดตามป้ายรถเมล์เลยครับ
ไม่แน่ไม่แน่
ไปช่วยเจ๊ก่อน
โอ้ยใจด้วย
เจ๊ออกมาก่อน
ตายแล้ว
โอ้ย
ตายแล้ว สาธุนะพ่อ
อะไรเนี่ยคนกรุงเทพตัดผมอะไร ลุกดิ เฮ้ย ลุก ทะลึ่งเหรอฮะลุกมาคุยกูลุกมา กูลุกมาคุยกับกู ลุก
เขาบาดเจ็บเขาบาดเจ็บอยู่
เร็ว บาดเจ็บเลยมันชนกูอะ
เดี๋ยวลองดมหายใจดูลองดมลมหายใจมันก่อน อ๋อ
สลบเหรอ
ตาย
ไปตายเลย
เฮ้ยเก็บศพเก็บศพ
เก็บศพเดี๋ยวตำรวจมาช่วยกูหน่อยดิช่วยหน่อย
ไหวไหมลูกไหวไหมลูก
ไหวไหมเนี่ย เร็วสิมึงจะให้ตำรวจมาล็อกคอมึงไง แม่งไอ้ไม่ไหวก็อยู่หน้าไปนู่น ไม่ท้าทายเลย เว้ย
น่ากลัวมากค่ะ
ไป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 ดิอย่าเพิ่งรีบ เร็วนี่มึงรีบเนี่ย ค่อยๆค่อยๆเพื่อน
น่าสงสาร อนาถจริงๆไหนนะ
โอ้ย รู้ซึ้งเลย หมดแล้ว
เอว ไอ้มึงนี่เหม็นจริงๆไอ้ชิบหาย โอ้โหย
จะช่วยคนครับ
ไอ้มึงอะเนี่ย โอ้โหยอย่างกับลูกแอปเปิลลูกเขานี่
นี่
โหรู้จักไหมตังโง่นตังโง่นไปหน่อยนึงอะ โอ้โหย
โอ้โห
หาวกับมุกแอคโคอีก
ไอ้
มึงอะไป
เพื่อน เราขอเวลาสักครู่
ทำไมวะน่ะ
แป๊บนึง
มึงทำอะไรอ่ะ
จัดระเบียบ กูเป็นคนเรียบร้อย
ตายแล้วตายแล้วไปลูกเอารถไปเข้าศูนย์เลยเดี๋ยวแม่โทรเรียกประกันให้ตายแล้วคุณสมัยนี้ขับรถภาษาอะไรก็ไม่รู้นี่คุณคะคุณขับรถมาแบบนี้ไม่ได้นะคะ
หมด
ผม
ทำแบบนี้ฉันจะแจ้งตำรวจ ใช่ไหม ใช่ไหม
กูเข้าใจพระแล้วล่ะ
ฮะ
เฮ้ย
คุณ
เฮ้ย ค้าง โอ้ เฮ้ย
โสโพธิสัตว์โต
เฮ้ย
ปางองค์พระพงที่สัตว์
สมเด็จพระนอง
วัดสิ เห็นประเทศมหาชาติแต่ไง
เฮ้ยนี่กลับไปแล้วเนี่ย
ฮะ
เจอยัง
หายแต่งตัวนึกว่ามันเรียอะไร
ตายแล้ว
ค้าง
วัดซีวัดซี
คุณ
ค้างโอ้โห
ตายแล้ว นี่เราหนีมาอยู่กรุงเทพแล้วพี่ขุนตามได้ยังไงเนี่ย
ไป
ตายแล้วดีนะนี่เสียคงไม่มาด้วยถ้าเสียมาด้วยนะน้ำค้างต้องตายแน่ๆเลยอุ้ยตายแล้ว
ค้าง กูว่างั้น ค้างเอ้ย
มันตามได้ยังไงเนี่ยเราแต่งตัวแบบนี้มันยังตามเราได้อีกอ่ะตายแล้ว
ค้างอีกครั้ง
โอ้โหกวาดลาน
ให้เตะรวบขาแม่ง
พี่ขุน
มึงจะเดินอะไรนะกูเหนื่อยแล้วเนี่ย
ค้าง
ตายแล้ว
นี่พี่ไม่เจอค้างตั้งนาน
นี่
ค้างสวยโอ้โหมีทองใส่เสื้อผงเสื้อผ้าสวยจังเลย
สกปรกมากเลยตอนนี้เนี่ยน้ำค้างอ่ะเป็นถึงคุณนายน้ำค้างหยดเดียวพวกมึงน่ะมันบ้านนอกดูสิแต่งตัวกันไม่ได้ดูสารรูปตัวเองเลยแต่งตัวอะไรเนี่ยผมมันสีอะไรฮะดูสิมันแต่งตัวอะไรเนี่ยผมมึงอ่ะบ้านนอกมากไอ้บ้านนอก
ค้าง
กูเหรอ
กูเนี่ย
อำตัวเองด้วย
ค้างทาปากสีเดียวกับแม่กูเลย
ค้าง
กูจำแม่มึงมา
นี่คือ
ขุน
พี่ไม่ได้มาอะไรนะแต่
สีเดียวกับรองเท้า
สิ่งที่พี่จะมาบอกก็คือ แม่คล้อย ที่อยู่ที่บ้านทุ่งลุยลายท่านป่วยแล้วก็อยากจะให้ค้าง กลับไปดูแลท่านหน่อย
นี่
หนูแม่มึง
ทำไมพวกมึงมันโง่กันแบบนี้ฮะ
ทำไม
แม่ไม่สบายมึงก็พาแม่ไปหาหมอสิ
เฮ้ย
จะพากูไปหาแม่ทำไมกูไม่ใช่หมอกูกลับไปหาแม่แม่ก็ไม่หายอยู่ดี
นี่
และถ้าหากว่าแม่เขาไม่หายนะถ้าหากว่าเขาตายขึ้นมาเนี่ยมึงก็เผาผิวให้แม่เขาด้วยก็แล้วกันนะ
นี่
เผาผิว
แล้ว แล้วมึงเผาไม่โดนผิวเลย
เออ
ฮะคือแต่
นี่ไอ้ขุนกูจะบอกให้มึงรู้เอาไว้นะ
แม่คล้อยเป็นแม่นะ
ไปเรื่อย
ว่ากูน้ำค้างอ่ะไม่ใช่น้ำค้างคนเดิมนะนี่จะบอกให้มึงรู้เอาไว้จำใส่กะลาหัวมึงเอาไว้ด้วยว่าน้ำค้างคนนี้น่ะมันเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่
ค้าง
มันไม่มีแม่มึงจำเอาไว้
เฮ้ย
ค้าง
ฮะ
ค้างไว้พูดอย่างนี้วะ ฮะ
พูดอะเก็บน้ำลายหน่อยมึงอะ อะไร
แม่งเงือกกันก็ปลาดิบ
เดี๋ยวก่อนน้ำค้างอย่าทำคอนคุณฟังพี่คุณก่อนจะกล่าว
เข้ามาใกล้กูนะ
ขอบบ้างนะคะ
ไอ้นอก
พี่มาส่งข่าว แม่คล้อยเป็นใคร โปรดฟังปราศัย ทั้งสิ้น
กูใส่หัวกลับเข้าไปเลยนะ
เขาว่า น้ำกลั่นยังมีกลิ่น
มึงพูดอะไรเนี่ย
น้ำที่เรากิน ยังกล่อย
กลับมาแม่
น้ำนมมารดามีค่าไม่น้อย
แม่มาแม่มา
พูดอะไร
เพราะมันมีกล่อย ไว้
อยู่เดี๋ยวนี้นะไอ้คุณ
กลิ่น อย่าหลงน้ำกาม กำเกินการ
ไอ้คุณพูดอะไรเนี่ย
ลืมน้ำนมแม่กลั่น ให้กิน
ไอ้คุณ มึงรีบออกไปจากกรุงเทพอย่างนี้เลยนะ
โห ไม่มึงลืมแม่ลงคอเลยครับกลับบ้านกลับบ้าน
ขอร้องแล้วนะ
ให้กูไม่กินนมแม่
พี่จะได้กลับมา
น้ำค้างกินแต่นมกล่อง เดี๋ยวนี้ ไม่กินน้ำครองมันกลืนไม่คล่อง เมื่อลิ้น
ค้าง
เรื่องนมแม่อย่าพูดมากเฮ้ยกูไม่อยากได้ยินจำเอาไว้ว่ากูอีกครั้งไม่มีแม่
ค้าง ค้างอุ้ย กลับไปหาแม่อีกครั้ง
ตำรวจคนบ้าค่ะ
เหตุการณ์ทั้งหมดหารอดพ้นสายตาของเสี่ยคงไม่ไหมนะครับ
มึงกับว่า
โทรศัพท์หรือเขียงหมดเลย
บอกแม่ไม่มี อีผี ชะมด
อีชมดอีชะมับ
ลืมคุณแม่หมดเลี้ยงมา
เลวชั่ว
น้ำค้างทำไม หัวใจมา
ใจไม่หู
ลืมคุณมารดา หมดสิ้น
เว
มึงไม่ตื่นเต้น แม่เป็นหรือตาย
แม่ตาย
สติมึงอยู่ใต้ อุ้งตีน สักวันหนึ่งจะเสียใจครับ มาเพื่อน
กลับบ้าน มาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์
ไม่เคยแล้วหยุดแล้วไป
มึงมองอะไรเฮ้ยพี่กู